อยู่แล้วมีตกอ่ะ
นี่นะครับ เราเริ่มแล้วนะครับปาดปาดปาดแล้วนะครับ
เย็น
นี่คือเห
ลงล่างดิ
ยื่อพิเศษ
ค่อยๆเดินลงล่างไป
มักเอง
ชนะพอแล้ว
ที่ไหนได้เขาให้มาเหยื่อพังแล้ว อ๋อไม่ใช่เหยื่อพัง เหยื่อหมดอายุ
อุ้ยมันรุ่นเลยวะพี่
นี่ครับ เรายังไม่เห็นตัวปลาเลยนะครับแต่คันงงเลยนะครับ
พี่ปลด เลย ฮะ
ยังไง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  เราจะลงน้ำแล้วใช่ไหม
จะไฟแล้วเขา ตอนนี้จะไฟแล้ว
เราจะลงไปแล้วนะครับ เราจะลงไปเล่นน้ำแล้ว
เมื่อยวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยดิอย่าปล่อยดิตายดิเต้
ตั้งลงน้ำไปเอามา ไปเอาถอดเสื้อเลยไปหุ้มนะ
ไปของมัน
มันยังไม่เข้าเลย เนี่ยไปนู่นไง ค่อยๆเล่นกับมันไปก่อน
ไม่เอาให้มันเข้ามาริมหลิ่งเนี่ยพอแล้ว
มันไม่เข้าวิทมันยังดึงไม่มาอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
บ้าใช่เหรอ
อยู่กลางนู่นนะ ปลานู่นอยู่นู่นอยู่ในสายปะ
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไงปลาอยู่กลางปลาอยู่กลางกล้ามตัวมันใหญ่ มึงอย่าไปเล่นอย่างนั้นดิ
ปิดหน้าลอกแน่นๆหน่อย สุดแล้ว
อย่าไปปิดสุดดิ ไม่สุดยังไม่ได้ปิดเลย ให้มันดึงออกได้บ้าง
เอาละครับเรายังไม่เห็นตัวปลานะครับแต่เราไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ
ยี่สกยี่สก
สุดท้ายน่าจะเป็นชะโดนะครับ
กล้ามานี่กล้ามานี่ เดินมานี่เลย มึงจะไปล้างกับปลาทำไมล่ะปลามันเข้าฝั่งเรา โอ้ไปอุ้ยจะหลุดว่ะ เฮ้ยกล้าอย่าดึงกันดิ ไปถอดเสื้อไป ถอดเสื้อเร็วเร็วเร็ว หุ้มเลยหุ้มเลย
ไปเถอะพี่ไป
มันเข้าป่าแล้วนะ ไม่ต้องกลัวไปละ อุ้มเลย
โอ้โอ้
เฮ้ย เอาวะ
เอาวะ นะ สด เป็นไงเหยื่อตาเอก สุดยอด
ไอ้เหี้ย7 โลได้เลยวะ
นี่ลำ